ครับ อันนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ จะมีข้อมูล อันนี้คือเวลาพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด ต่ำสุด สิบเจ็ด องศา แล้วก็ เดี๋ยวนี้มีบริการชาร์จแบตเตอรี่ด้วย เครื่องละ ยี่สิบบาท ถุงนอน สามสิบบาทต่อคืน แผ่นรองนอน ยี่สิบบาท หมอน สิบบาท ตอนนี้ไฟเปิดกี่โมงครับ
คะ
ไฟเปิดกี่โมงครับ
ที่ไหนคะ
หมายถึงตาม ตรงร้านอาหาร ร้านค้าครับ
ร้านค้าเขาปั่นเองค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ปั่นเอง และตรงนี้มีไฟตลอดเปล่าครับตรงนี้
ที่ศูนย์บริการมี standby ค่ะ
อ๋อครับ นี่เป็นบริเวณ ศูนย์อาหารข้างบนนะครับ จะมีลานกว้าง ช่วงหน้านักท่องเที่ยวมาเยอะตรงนี้ก็กางได้ แล้วก็จะมีร้านต่างๆ มีกวางด้วยนะครับ กวาง กวางเดิมเนี่ย ชื่อคำล่า แล้วก็ตอนหลังคำล่าจริงๆก็ตายไปละ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ สวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้เจอนาน
ครับ มาสองคน
มาสี่คนนะ
สี่คน
สี่คน กวางตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้น้อยครับ
ชื่อน้อยฮะ
ไอ้เอฟเฟกต์แปลงใหม่ไม่รู้นะ
อายุกี่ปีแล้วเนี่ยตัวนี้
หลายปีแล้วล่ะ
อืม ตอนนี้ก็เป็นเจ้าประจำเลยใช่ไหม
อยู่แถวนี้แหละครับ
ตัวเมียใช่ป่ะเนี่ย
ตัวผู้ครับ
อ๋อนี่ตัวผู้เหรอ
มันเปลี่ยนเขา
อ๋อ เป็นเขา ก็เป็นลานบนที่ศูนย์วังกวาง
อันแน่
นี่เป็นเต็นท์อุทยานแห่งชาตินะครับ
นึกว่าโดนลิงลุมไปแล้วพี่
อืม นี่หลังเท่าไหร่
นี่เปลี่ยนใจแล้วไม่กลับแล้ว
ประมาณสองร้อย
สองร้อย ต่อคืนเหรอ
ไม่รู้นะข้างล่างก็คิดประมาณนั้นนะพี่สองร้อยทั้งสองคืน
อ่า
สองคืน
ร้อย ปกติมันสองร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรไป
เป็นจะมีลายนก ลายนี้เป็นเอกลักษณ์ของ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวกันนะ
สวย